โหหน้าเหมือนมากเลยค่ะ
ถ่ายรูปพี่ใหญ่ยัง
ค่ะ
วิดีโอได้ถ่าย
วิดีโอค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปอยู่
มีคนถ่ายรูปอยู่ค่ะพี่หมอ นี่ช็อตวิดีโอโอ้ พระเจ้าอะไรนะคะ
พระเจ้าจิรวุฒิมหาราช
พระเจ้าจีรวุฒิมหาราชนะคะ
พระมหาจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดินะคะ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
โอ้ อันนี้เป็นพระธาตุนะคะ พระธาตุ ก็ เจ้าจีรวุฒิมหาราชก็แห่ ขึ้นช้างแห่พระธาตุนะคะ
ถือให้ก่อนมาถือให้ก่อน
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะทุสัง
กตินาจีวราทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
มาจับด้วยกันมาจับด้วยกันมาด้วยกันมา
สาธุสาธุสาธุ
ส่วนสายสังวานอะไรของท่านจะอยู่ที่บ้าน
ในครั้งนี้ โดยทุกถ้วนหน้ากันเถิด ได้มี อำนาจวาสนา ได้เป็นที่รักของเทวดามนุษย์ทั้งหลาย
รุ่นแรกบนสุด แล้วก็ ขวาซ้ายขวาซ้าย
ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
จะสัพพะสมามาล นะโมโตทะเปตวกาลามาลิตังทัสเสวะอนุภาเวนะหนตุ สุขีสตาสุตาสีลังสมาตายะธัมมังสุจาริตังจาเนทัสเสวะอนุภาเวนะ สุขีสตาเลกิตังจินติตังโพจังกาล